งานวิจัยเรื่องการศึกษาสมรรถนะหลักของผู้บริหารสถานศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2 ดิฉันขออนุญาตใช้คำย่อสพปนม2โดยตัวเต็มคือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2 ค่ะ ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา การศึกษาคือรากฐานของการพัฒนาประเทศที่สำคัญด้วยการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้มีคุณภาพพัฒนาในทุกมิติ และมีทักษะจำเป็นในศตวรรษที่ 21 และตามพรบการศึกษาแห่งชาติฉบับ และตามพรบการศึกษาแห่งชาติพุทธศักราช 2542 ฉบับแก้ไขพุทธศักราช 2545 และฉบับที่ 3 แก้ไขปีพ.ศ. 2553 ในหมวด 5 ว่าด้วยเรื่องการบริหารและการจัดการ ซึ่งมีแนวคิดในการสร้างเอกภาพขององค์กร กำหนดนโยบายและมาตรฐาน และผู้บริหารสถานศึกษาเป็นบุคคลที่สำคัญในการปฏิบัติหน้าที่ภายใต้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เป็นตำแหน่งที่สำคัญในการขับเคลื่อนนโยบายลงสู่การปฏิบัติ และเป็นองค์ประกอบที่สำคัญ
งาม มีวัตถุประสงค์ว่าไงนะ กี่ข้อ
วัตถุประสงค์มีทั้งหมด 3 ค่ะ
มีอะไรบ้าง
โดยวัตถุประสงค์ของการวิจัยนะคะ เพื่อศึกษาสมรรถนะหลักของผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดค่ะ และเปรียบเทียบสมรรถนะหลักของผู้บริหารสถานศึกษา และศึกษาแนวทางการพัฒนาสมรรถนะหลักของผู้บริหารสถานศึกษาในสพปนม2ค่ะ ต่อเลยนะคะ ค่ะ
ประชากรกลุ่มตัวอย่าง
ประชากรกลุ่มตัวอย่างจะเป็นผู้บริหารสถานศึกษาและครูผู้สอนค่ะ ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2 ค่ะ จำนวน 1,705 คนค่ะ และนำมาเป็นกลุ่มตัวอย่างทั้งหมด 312 คนค่ะ จากตารางของเคซี่และมอร์แกนค่ะ
แบบสมรรถนะนี้ได้มาจากใคร
8 สมรรถนะหลักนี้ได้มาจากแนวคิดของกคศค่ะ โดยสมรรถนะของผู้บริหารสถานศึกษาจะเห็นว่าของงานวิจัยของหนูจะมีความแตกต่างจากของสองท่านที่แล้วมานะคะ ของหนูจะเป็นทั้งหมด 8 สมรรถนะค่ะ
แปดสมรรถนะมีอะไร
ค่ะ โดย1นะคะมุ่งผลสัมฤทธิ์ค่ะ2การบริการที่ดี3การพัฒนาตนเอง4ทำงานเป็นทีม5วิเคราะห์และสังเคราะห์6สื่อสารและจูงใจ7การพัฒนาศักยภาพบุคคลและ8การมีวิสัยทัศน์ค่ะ
ตัวแปรอิสระสามตัวมีอะไรบ้าง
ตัว ค่ะตัวแปรอิสระ3ตัวของหนูนะคะจะมีทั้งหมด3ตัวด้วยกันนะคะคือ1ตำแหน่งค่ะมีผู้บริหารสถานศึกษาและครูผู้สอน2ระดับการศึกษาค่ะแบ่งออกเป็นปริญญาตรีและสูงกว่าปริญญาตรี3ขนาดของสถานศึกษาค่ะโดยเป็นขนาดเล็กและขนาดกลางขนาดใหญ่ค่ะ โดยขนาดเล็กของหนูนะคะก็จะมีลักษณะต่ำกว่า300ค่ะส่วนขนาดกลาง300ถึง599คนค่ะส่วนขนาดใหญ่คือ600ถึง1,499คนค่ะ
แล้วพัฒนาเครื่องมือยังไง
โดยการพัฒนาเครื่องมือใช่ไหมคะ
ครับ
คือหนู เครื่องมือในการทำแบบสอบถามใช่ไหมคะ
เครื่องมือก็คือแบบสอบถามนั่นแหละ
โดยเครื่องมือในการทำแบบสอบถามนะคะหนูได้อิงของ สักครู่นะคะ น่าจะ โดยหนูนะคะได้สร้างแบบสอบถามโดยพัฒนามาจากนางนวพันธ์จองคำค่ะ
แต่ละ สมรรถนะมีกี่ข้อ
โดยแต่ละสมรรถนะของหนูนะคะแบ่งออกมาทั้งหมด8ด้านค่ะโดย1นะคะมุ่งผลสัมฤทธิ์จะ สร้างแบบสอบถามมาทั้งหมด10ข้อค่ะและการบริหาร ขออภัยค่ะและการบริการที่ดีแบ่งออกเป็น5ข้อการพัฒนาตนเอง13ข้อการทำงานเป็นทีม10ข้อการวิเคราะห์และสังเคราะห์5ข้อการสร้างแรงขออภัยค่ะการสื่อสารและสร้างแรงจูงใจ4ข้อการพัฒนาศักยภาพของบุคลากร6ข้อและการมีวิสัยทัศน์9ข้อรวมทั้งหมด62ข้อค่ะ
แล้วทำไมมันไม่เท่ากันอ่ะแต่ละข้อมันเวทน้ำหนักยังไง
ค่ะด้วยการที่หนูเนี่ยอ้างอิงนะคะจากคุณลักษณะของผู้บริหารสถานศึกษาเนี่ยนำมาแบ่งเป็นเขาเรียกอะไร ตามบริบทของสถานศึกษาหนูค่ะดังนั้น แต่ละข้อก็เลยมีจำนวนที่ไม่เท่ากันค่ะ
แน่นะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นในการพัฒนาเรื่องของสมรรถนะตรงนี้เนี่ย โดย หลักการสร้างแบบสอบถามเนี่ย นะครับในแต่ละข้อเนี่ย มันจะต้องประกอบด้วย3สิ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้าง
ด้วยคุณลักษณะของผู้บริหารสถานศึกษานะคะ1ก็ต้องมีความรู้ค่ะความรู้ก็คือ knowledge 2ทักษะ skill ค่ะ3และคุณลักษณะ attribute ค่ะ
เหรอ ตอบดีนะครับเชิญกรรมการท่านอื่นครับ
ขอบคุณค่ะ
เชิญดร.จำรัสค่ะ
เรามี8ด้าน63ข้อใช่ไหม
ขอทวนคำถามอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ถ้าลง 8ด้าน63ข้อคำถาม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าลงตัว8ด้านให้มันเหลือสักเลขกลมๆอะ ลงตัวเท่าไหร่8เท่าไหร่ได้60เท่าไหร่
85 60ค่ะ
อ่า
เอ้ย
8 6 4 8 8 8 5 6 8 8
8 8 64 8 5 40 8 5 40
85 ใช่ค่ะ
8 6 48 8 7 56
ค่ะ
คือข้อคำถามมันเยอะ60ข้ออย่างที่อาจารย์ท่านบอกว่าเขาอาจจะไม่ตอบให้เราอาจจะเหนื่อย คือผมมองว่าข้อคำถามบางข้อมันถามแล้วมันตอบได้หลายประเด็น ก็น่าจะยุบกรุ๊ปรวมกันได้ คือคำถามนี้ตอบได้ครอบคลุมแล้วก็ ลองดูว่าคำถามไหนที่ใกล้เคียงกัน มันสามารถกรุ๊ปเป็นข้อเดียวได้ไหมมันก็จะลดข้อคำถามลงมานะครับ63ข้อก็เยอะอยู่ ถ้าเป็นผมตรวจ ถ้าเป็นผมส่งให้ผมกาผม ก็กาเฉพาะประมาณ10ข้อแรกที่อ่าน หรือ20ข้อแรก ข้างหลังผมก็อาจจะ เดาอาจจะไม่ได้ข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงนะครับ
อืม
ก็ลองปรับดูว่าถ้า จะลดลงแต่ว่า ความหมายหรือการครอบคลุมของข้อคำถามมันยังอยู่ก็ ทำได้นะครับทำได้63ข้อ ก็เยอะเยอะอยู่ครับเยอะ
ผมว่าให้มันลงตัวสัก อย่างละ5 8 5 40ก็พอแล้วมั้ง
40 40 54ก็ยังได้อยู่
เนาะ
ครับ50ถ้าลงตัวก็54ได้ไหม
เออ
เพราะว่ามันแปดด้านไง
ได้ค่ะ
แปดด้าน 8 5 40 พอดี
54มันก็ไม่ มีใครทำหรอก
น่าจะ
แต่มันต้องเป็น50 60อย่างเงี้ย70ก็ยังไม่มีใครทำหรอก80
60
100อย่างเงี้ย
50ได้
ใช่มันก็น่าจะได้
อาจารย์ อาจารย์มันไม่จำเป็นต้องเท่ากันแบบ5 5 5ค่ะมันจะเหลื่อมกันสักหกอย่างเงี้ยหรือ
อ่า
สักหนึ่งอ่ะหกห้าอะไรเงี้ย
ได้ค่ะ บวกลบหนึ่งนี้ใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นได้อยู่ค่ะ
แต่ลองดูที่ผมบอกว่าบางข้อคำถามมันถามแล้ว
ไม่แต่ถ้าสมมุติว่ามันสมรรถนะเท่ากันมันก็น่าจะเท่ากันได้ด้วยล่ะ ใช่ไหมไอ้แปดสมรรถนะมันก็คือสมรรถนะที่สำคัญนะจะมาบอกว่าสมรรถนะนี้มัน น้อยกว่าสมรรถนะนี้ไม่ใช่ มันต้องรับเท่ากันเข้าใจไหมอืม
ก็ลองกรุ๊ป
อืมก็เพราะฉะนั้นปรึกษาที่ปรึกษาแล้วก็เช็ค
คำถามดูครับ
เหมือนเราพูดน่ะล่ะ ถ้ามันโอเคมันอาจจะมากกว่าหน่อยอาจจะน้อยกว่าหน่อยอย่างเงี้ยก็ได้แต่ถ้าผมว่ามันสมรรถนะแปดสมรรถนะถือว่าเป็นสมรรถนะที่สำคัญของผู้บริหารอย่างนี้มันก็ต้องเท่ากันอ่ะ อืม
ได้ค่ะ
คือ มันจะบอกว่าอะไรสำคัญกว่าผมว่ามันไม่น่าจะใช่เพราะมันสำคัญเท่ากันมันถึงเป็นแปดสมรรถนะไง นึกออกไหม มันก็จะประมาณนั้น เอาลองดู
ลองกรุ๊ป
ได้ค่ะ
เออ
ดูครับ ในบทที่1ก็ขออนุญาตให้ไปปรับนะครับเพราะเหมือนเราอยากจะเล่าอะไรมากมายมาก สี่หน้า แต่ว่า เราก็จะพูดกลับไปกลับมามัน ถ้า อะไรที่มันไม่เกี่ยวโดยตรงกับงานเราที่อาจจะเป็นข้อปลีกย่อยก็ต้องตัดออกได้นะครับ พยายาม เข้าปัญหาให้ไวนะอย่าขี่ม้าชมเมืองนานนะครับ สี่หน้าก็เยอะนะครับอ่านแล้วบทที่1บทความเป็นมาผมอ่านล้าเลย มันไม่จบสักทีอะไร ยังไม่ถึงปัญหาสักทีก็ปรับให้เหลือสัก3หน้า2หน้าแล้วก็ดูประเด็นสำคัญสำคัญเป็นหลัก ในบทที่1นะครับ ส่วนของบทที่2ก็จะเป็นลักษณะของการ รูปแบบการอ้างอิงก็ไปดูนะครับ การเรียงพศเรียงยังไง ครับก็ไม่ส่วนอื่นๆก็โอเคครับ ก็มีข้อคำถามที่ว่ามันมีจำนวนมากเมื่อกี้แล้วก็บทที่1ครับมีประมาณเท่านี้ครับ
ครับไป ปรับให้เรียบร้อย
ได้ค่ะ
อืม ใช่ครับคิดว่าจะทำได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ
ครับ คนอื่นอ่ะถามท่านศึกษาหน่อย ที่กรณีคนอื่นอ่ะมันไม่มีคำว่าการศึกษา อันนี้มันจะเป็นลักษณะเหมือนสมรรถนะหลักของผู้บริหารเลยไหม ได้ไหม หรือยังไงหรือมันต้องมีคำว่าการศึกษาสมรรถนะหลักเพราะว่าคนอื่นที่เราสอบมาอย่างเช่น ภาวะผู้นำทางวิชาการอย่างนี้มันไม่ใช่มีการศึกษาภาวะผู้นำมันไม่มีนะมีคนนี้กับผมเท่านั้นนะ หรือยังไง
ตอนนั้นจำได้อาจารย์ให้ออกนะป้าย ตอนที่ไปที่อยู่ที่ไปเตรียมความพร้อมนะอาจารย์จำได้ว่าให้ตัดคำว่าการศึกษาออก
ใช่
ยังไงก็ต้องศึกษาอยู่แล้ว
คือมันก็ศึกษาอยู่แล้วเพราะว่าคนอื่นมันไม่มีไง
เอาคำว่าการ
เอาออกซะเนาะผมว่ามันจะได้เหมือนเล่มอื่น เอาออก
ค่ะงั้นเป็นสมรรถนะหลักของผู้บริหารสถานศึกษา
ใช่ ชื่อมันก็เท่แล้วล่ะ
สังกัดอะไรไม่ต้องมีคำว่า
หรือเราจะสอบใหม่ครับออนไลน์สัก วัน
ทำไมก็ไม่
เออ เพราะว่าเขาไม่อยากเอาออกเขาให้มาสอบใหม่
เอาออกค่ะ
ท่านประธานขออนุญาตประเด็นหนึ่งว่า หารือเฉยๆหรอกเพราะว่าเห็นคำคำหนึ่ง สมรรถนะเนี่ยมันเป็นลักษณะว่าศึกษาสมรรถนะในตัวของผู้บริหารหรือศึกษาว่าการใช้สมรรถนะ มันอันเดียวกันไหม
มีหรือเปล่าอย่างเงี้ย
ครับอันที่หนึ่งคือมีสมรรถนะด้านนั้นไหม อันที่สองคือใช้สมรรถนะด้านนั้นไหม เพราะว่าผมไปสงสัยผมเห็นในคำถามการวิจัยข้อหนึ่งเขาบอกว่าการใช้สมรรถนะหลักของผู้บริหารเนี่ย มันเหมือนกับว่าเราเอาสมรรถนะตั้งแล้วว่าเราไปดูว่าผู้บริหารใช้สมรรถนะนั้นหรือไม่ หรืออีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าศึกษาว่าในตัวเขามีสมรรถนะด้านนั้นไหมหรืออะไรเนี่ย เอาให้มันชัดตรงนี้ว่ามันคืออะไร เพราะว่าฝ้ายเขียนมาในเอาคำถามการวิจัยขึ้นก็ได้เดี๋ยวจะได้อาจารย์จะได้ช่วยวิเคราะห์หน่อย คำถามการวิจัย
ค่ะ
ไหนคำถามการวิจัย เอาขึ้นจอ เออเนี่ย ไหนล่ะ
ไม่ใช่คำถาม
ข้อหนึ่งคำถามการวิจัยการศึกษา ไม่ใช่คำถาม หรืออะไรในเล่มมันเขียน
ไม่คำถามการวิจัยก็คือมันแบบสอบถามเหรอที่ท่านว่าเนี่ยใช่ไหม
คำถามเนี่ยอยู่ในงานวิจัย
หน้าสี่ค่ะ
อยู่ในเอกสารไม่มีหรือแค่ หัวข้อ 1.2.1 เนี่ย ท่านลองดู 1.2.1 การใช้สมรรถนะหลัก มันหมายความว่าผู้บริหารเอาไปใช้ไหมตรงนี้ ใช่ไหมท่าน
ผมว่าโดยเซนส์เนาะ คำว่าสมรรถนะหลักมันก็คงเหมือนประเด็นสองของท่าน มันน่าจะอยู่ในตัวของผู้บริหาร
ถามว่ามีหรือไม่มี
ใช่ มันโดยลักษณะเหมือนเรามองอย่างเงี้ยเหมือนเรามองไอ้ ดรจำรัสเนี่ย มองดรจำรัส อย่างเช่น
ครับ
มุ่งผลสัมฤทธิ์ดรจำรัสมีไหม เนี่ยในตัวของดรจำรัสมันต้องเป็นอย่างนั้นนะผมว่า
แต่ว่า
ตามชื่อเรื่อง
แต่ถ้าเขียนแบบนี้มันจะเป็นความหมาย
ใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นต้องปรับ
แต่ว่าคำถามบนจอไม่ถูกนะเนี่ยไม่เหมือนในเล่มไม่ถูก
ขออภัยค่ะ
อันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ เป็นสมมติฐานไหมหรือเป็นวัตถุประสงค์เป็นสมมติฐาน ไม่เจ้าตัวอาจจะต้องเข้าใจว่าอย่างที่ท่านประธานว่า
เอาสมมติฐาน
ถ้าบอกว่า เมื่อกี้ถามบอกถ้าเกิดวัดเรื่องมีไม่มีฉะนั้นมันก็ต้องเกี่ยวพันกับข้อคำถามเลยว่า
ใช่ใช่มันต้องเกี่ยวอยู่แล้ว
ต้องแก้
ครับ
ข้อถามบางข้อบอกว่ามีถามเรื่องความมีไม่มีแต่บางข้อถามเรื่องการปฏิบัติ
ถ้าคำถามมันจะต้อง อันเนี้ยอยู่ในระดับใด
ใช่
แตกต่างกันหรือไม่เป็นอย่างไร
มันจะไปคนละความหมาย
อันนี้
ผู้วิจัยต้องเข้าใจคำถามว่าในตัวของเขาเนี่ยของผู้บริหารเนี่ยมีผลมุ่งผลสัมฤทธิ์ไหม เข้าใจไหม
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
เออคือถ้าเข้าใจประเด็นแรกมันจะเข้าใจประเด็นสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหมดนั่นแหละ ถ้าไม่เข้าใจอันแรกมันก็จะไม่เข้าใจ แต่เพราะฉะนั้นเราต้องทำความเข้าใจว่าในตัวของเขาเนี่ยเหมือนท่าน ศึกษาว่าเนี่ย มันน่าจะไม่หลงประเด็นถ้ามันไม่หลงประเด็นงานวิจัยเราก็มันจะไปได้สบาย
ตอนอภิปรายตอนอะไร
ครับครับใช่
คนเป็นคนนั้น
ใช่ใช่
เขียนไปถ้าหลับไม่ได้ซัก แล้วมันจะสเปะสปะได้ไง
อืม
เราไปดูข้อคำถามเลยว่าถ้าเกิดเราบอกว่าถามว่ามีไม่มีข้อคำถามต้องมีลักษณะของว่าถามว่ามีไม่มี
อ่า ใช่
ไม่ใช่ว่า ปฏิบัติไม่ปฏิบัติ
อ่าใช่
ต้องดูข้อคำถาม
ได้ค่ะ
เข้าใจไหมนี่ฝ้ายที่พูด หรือยังงงๆอยู่ดูหน้า
เข้าใจค่ะ คือเหมือนดูว่าผู้บริหารคนนี้ได้มี
อ่า
สมรรถนะตามที่เราเนี่ย
อ่า
ได้ศึกษาไหมทั้งหมด8สมรรถนะ
อ่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดไปดูคำถามการวิจัยข้อ 1.2
ไอ้ไม่ ก็ว่าไม่มี
ค่ะ
เราจะแก้ยังไง
ก็ยังดีกลับอยู่
ถ้าเขียนแบบนั้นถูกไหม
ไม่ถูกค่ะเพราะอันนี้เป็นการใช้
ไม่ถูก นั่นเห็นไหมมันเป็นการ นี่ขอให้ตัวเองเข้าใจเพราะว่ามันจะได้เขียนบทที่4บทที่5
ค่ะ
เขาไม่มีจะต้องยังไง ทีนี้ถ้าสมมติว่าอย่างข้อ3แนวทางใช่ไหม
ค่ะ
แนวทางถ้าไม่มีเนี่ยจะพัฒนาให้มียังไง
ค่ะ
แต่ถ้าไม่ใช้เนี่ยมันก็แนวทางให้เขาใช้มันก็คนละอัน
อืม เข้าใจเนาะที่วิจัยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
น่าจะเข้าใจอยู่หรอก เข้าใจว่ายังไง
ค่ะด้วยคำถามของการวิจัยนะคะ ในเบื้องต้นเนี่ยหนูน่ะถามถึงเรื่องการใช้สมรรถนะก็คือผู้บริหารเนี่ยเขาใช้สมรรถนะอย่างไรโดยข้อคำถามของหนูเนี่ยมันไม่สอดคล้องกันดังนั้นหนูก็ต้องไปปรับข้อคำถามให้เป็นลักษณะว่าผู้บริหารสถานศึกษาเนี่ยมีสมรรถนะ หลักของผู้ มีสมรรถนะหลักเพียงใด ใช่ไหมคะมีหรือไม่มีค่ะ
ในแต่ละด้าน
ส่วน ส่วนแนวทางการ ส่วนแนวทางก็คือจะเป็นลักษณะของว่าถ้าสมมุติว่าเขาเนี่ย ไม่มีสมรรถนะด้านนี้เราเนี่ยจะพัฒนาอย่างไร
เข้าใจเข้าใจ
อืม
ค่ะ
เข้าใจ ใช้ได้
ได้เข้าใจง่าย ไม่สอบใหม่นะ
ค่ะ ไม่สอบค่ะ
เอาไปปรับทั้งเล่มให้มันเป็นในแนวนี้ถ้าเราเข้าใจ
ถ้าไม่สอบใหม่ก็ลงได้แล้ว
ค่ะ ดิฉันนะคะนางสาวจินาชูชีพค่ะ ขอ ขอบพระคุณท่านประธานและคณะกรรมการทุกท่านดิฉัน ถ้ามีความผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เราบอกให้นางงามเนาะ